กันหน้าซ้ำเนี่ย
ต่อยมวยวันนี้โอ้โหโดนหมัดใช่ไหมโดนลูกไหนเตะขวา
เตะขวา
โอ้โหลูกขวาเตะขวาง่ายเลยไปแม่งต่อยพลาดสอนไปสอนไงไม่ใช้เลยมาเตะขวามาปุ๊บ ต่อยมาไง
นี่
โอ้โหโดนเลย นิดเดียวยังไม่ได้แก้อ่ะต่อยมาเตะปุ๊บอ่ะดึงนี่สะบัดขาลงเห็นไหม นี่ นี่
ไม่โดนไม่โดน
นี่โดน
โดนไม่โดน
โดนลูกนี้
นี่ไม่โดนครับ
โดนโดนโดนอ่ะ
นี่นี่
โดนโดนนี่โดนเองโดนพี่แล้ว
โดนยังไง
โดนอ่ะดูอ่ะแล้วโดนอ่ะเดี๋ยวปึ๊บอ่ะดึงปึ๊บหลบขาหลบปึ๊บ นี่
ลงปุ๊บ
นี่
เอาเนี่ย
นี่ไง นี่ไง
เต็มคางเลย เต็มคางเลย คิดว่าจะหยอกกันมาวะ
นี่นะครับ ชาวต่างชาติรู้จักผมนะฮัลโหล อ่ะ name
วันฉลอง
เย่ เย่เย่ เย่นะเย่ เย่ name
วันฉลอง
เย่ ไปคำว่า
สิงคโปร์
สิงคโปร์นะรูปร่างหน้าตาดีมาก
พี่ลอง name name name
name
แจ็คสันแจ็คสัน
ไทเลอร์รอรอนะครับ
แจ็คสัน
อ่ะ name เย่อ่ะแจ็คสัน
เบอร์ อายา
ก็สวยนะครับสวยสวย speak ไทยสวย สวย
Beautiful beautiful beautiful
สวยสวยรอรอรอ รอนี่
You same same วันฉลอง
ดูไซส์นะครับนะบอกคำเดียวว่าไม่เล็กนะครับ
เจ ต่อยไหมพี่แบบนี้ต่อยไหม
ไม่กอดไม่กอด อ่ะนี่นิ่ม
ฉลอง
พี่ร้องพี่ร้องพี่ ในค่ายพี่ว่าใครกวนตีนที่สุด
ไอ้แสงมณี ไอ้แสงมณีมันชอบไปหาลอยเมียผู้อื่นลอยสีเมียผู้อื่น
ใช่
ตะวันสาวก็ดีเงินก็ยืมแสงมณีมันชอบไปลอยเมียคนอื่น
เออนิสัยมึงก็ไม่ดีบอลควย
แล้วก็ขี้ถี่ขี้เหนียวด้วยไม่เลี้ยงใคร ต่อยมวยเสร็จหายกลับบ้านขอนแก่น
ซอยชูก็ไม่ได้กินนะ
ซอยชูก็ไม่ได้กินแม่งจบเลยวันนั้นว่าจะเลี้ยงแม่งก็ คนจีนเลี้ยงทำไปจกเงินล้วงเงิน แล้วผู้หญิงที่มันเอาไปซ้ำอ่ะ มันซ้ำเสร็จแล้วมันก็ทิ้ง เย่
บักขี้กระตือเอ้ย
ก็ตึกไป
พี่เชียร์หงส์หรือเชียร์ผีครับ
บอลเหรอ
ครับ
ไม่เชียร์หงส์
ทำไมอ่ะ
ไม่เชียร์ผี
อ้าว
แต่เชียร์หีของมึงครับโอ้ยเหี้ยแรงไปวะ
ก็ พี่เอ็มครับไปชกวันนี้ก็ขอให้ชนะนะครับ กับวันเฉลิมผมสไปเดอร์แมนและก็พงศิริ ขอให้พี่ชนะนะครับ แล้วก็วันเฉลิมนะครับ ผมชนะทั้งคู่นะครับ เย้
คู่ดีๆข้าไม่เลี่ยง ข้าบู